ชอบทานอะไรครับ
ฮะ
เขาชอบทานอะไรครับ
เขาก็เนี่ยเราก็ไอชอบอะไรก็เราก็ดูที่เขาเขากินเยอะอ่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราให้แตงกวาก็เพราะว่าเขาได้น้ำด้วย
อ๋อ
อ่า
ครับผม
เพราะตอนนี้โปรตีนเนี่ยเราให้ไปทางอื่น
อืม
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้สำคัญที่สุดของเด็กเลยคือน้ำเพื่อไปผลิตนม
ครับแล้วปีกล้วยยังต้องการอยู่ไหมตอนนี้
ได้ทุกอย่างเลยตอนนี้มันต้องศึกษากันทุกวันนะ
อ้าวบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนครับ เดินทางมาถึงแล้ว อ๋อเอามะละกอสุกมาให้ น้องช้างนะฮะ มะละกอสุกแตงโมนะครับ อ้าวนี่ครับ วันนี้เก้าโมงกว่าๆก็ยังมีผู้คนเดินทางมานะครับ หลังจากข่าวออกไปแล้วนะ อ่ะนี่ครับบรรยากาศวันนี้ครับ อ๋อนี่ฮะมี ประชาชนนะครับ ที่ทราบข่าวเนาะก็เอามากรอเอาผลไม้รากไม้นะครับ มาให้แม่จามจุรี
ไปนู้นก็ได้ เออตัวนู้นก็ได้
ตอนนี้มาก็ยืนหลับอยู่นะครับ อ่านี่ครับน้องแข็งแรงขึ้นมากครับตอนนี้
แม่จามจุรีมาลูก แม่เอากินสิคะกินก่อน กินไหมคะ หนูไม่กิน หนูไม่กินอ้อยเหรอลูก
ก็แข็งแรงครับทั้งสองเชือกเลยเนาะ ยืนเล่นยืนหลับอยู่นะครับ หลังจากทานนมอิ่มแล้ว
อายุเท่าไหร่กันแล้วพวกเรา ทุกคนครับอายุ
อ่ะตอนนี้น้องกำลังจะกินนมนะครับทุกคนครับ
ขอที่เดิมทุกครั้ง ขอที่เดิมทุกครั้ง ลากมาลูก อ่าแล้วจำที่เอาไว้นะ
อ่ะกำลังเอาน้องดื่มนมนะครับตอนนี้ฮะ
แม่เรียกเก้าอี้มาหน่อยจ้ะ
อ่ะเช้านี้ก็ได้เวลาดื่มนมส่วนเชือกนี้ หลับอยู่นะฮะ
แม่ขยับตัวไม่ได้
หลับอยู่ เชือกนี้กำลังดื่มนม
แม่เขาขยับตัวเข้าตรงนู้น
อ่าดูท่าหลับดิครับทุกคน นอน ฟุบเลยนะ หลับแป้เลย
แล้วทุกคนนะขอให้จำตำแหน่งนะเป๊ะเลยนะทุกครั้งเพราะฉันไม่อยากให้ช้างงง ไม่รู้จะเอาใจมนุษย์ยังไง นะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นครับ นี่ นี่ฮะกำลังดื่มนม อ่าได้ครับพี่นันทาครับฝากถามแม่อาจารย์จุรีทานอะไรทานได้หมดเลยครับ ผลไม้รากไม้นะครับเมื่อกี้ก็มีคนเอามะละกอมา มะละกอสุกมาเยอะเลย
บนบนมามามา มามามาลูกมา มา มา เออเก่งเก่ง มามามา มา
ยังอยู่กับที่นะฮะ อย่าเคลื่อนไหวให้ช้างต้องส่ายตัวตามเรา เขาส่ายตัวไปเนี่ยปั๊บเนี่ย จุกนมหลุดจากปากลูกทีนี้ก็ปั้มมันใหม่อีก มันก็เหนื่อยอีก
เอ่อเฮียครับแล้วปกติอ่าน้องจามจุรีเขาทานเขาชอบทานอะไรครับ
ฮะ
เขาชอบทานอะไรครับ
เขาก็เนี่ยเราก็ไอชอบอะไรก็เราก็ดูที่เขาเขากินเยอะอ่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราให้แตงกวาก็เพราะว่าเขาได้น้ำด้วย
อ๋อ
อ่า
ครับผม
เพราะตอนนี้โปรตีนเนี่ยเราให้ไปทางอื่น
อืม
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้สำคัญที่สุดของเด็กเลยคือน้ำเพื่อไปผลิตนม
ครับแล้วปีกล้วยยังต้องการอยู่ไหมตอนนี้
ได้ทุกอย่างเลยตอนนี้มันต้องศึกษากันทุกวันน่ะ
อืม
คือช้างแต่ละเชือกเนี่ยแต่ละท้องเนี่ยมันก็ชอบไม่เหมือนกันเหมือนผู้หญิงอ่ะ
ครับ
เวลาท้องขึ้นมาเนี่ยนะผัวแทบตายเหมือนกันน่ะเพราะว่าแต่ละท้องมันชอบไม่เหมือนกัน
ฮะ ครับ
เหมือนกันอะช้างเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอีลูกคนลูกแฝดมันชอบอะไรวะ
ฮะ
อีแม่มันชอบอะไรเราก็ไม่รู้
ฮะ
เพราะเมียผมลูกสองก็ชอบไม่เหมือนกันแต่เลยแต่ละครั้ง
ฮะ
เนี่ย
แต่กล้วยอะเขาเป็นมาตรฐานด้วย
ครับผม
แต่ทุกอย่างเราก็เรียนรู้เร็วเพราะเราคอยคอยระวังคอยจ้องไงเหมือนเรามีภรรยาเนี่ยเขาชอบอะไรเราก็ต้องตาให้ไวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังมือมันมาใช่ไหม
ครับผม ครับผม ฮะ ฮะ ครับผมขอบคุณครับ อ่ะก็ตามนั้นครับพี่นันทาชอบทุกอย่างแต่ว่า อ่ะปีกล้วยก็ดีนะครับปีกล้วยก็ดีถ้าตั้งใจมาหรือกล้วยก็ได้นะครับหรือว่า อ่ามะละกอสุกอะไรต่างๆนะครับ
คือตอนนี้ต้องเอาใจกันทุกอย่างแหละ
ครับผม อ่ะ
เอาใจ
นี่ฮะ ถามเฮียให้แล้วนะครับ
เนี่ยอย่างควานสังเกตไหม คนไม่ขยับตัวเลย
ครับผม
เมื่อยนะไม่ให้ไม่เมื่อยเพราะถ้าเขาขยับตัวช้างมันระแวง
อืม
เขาจะหันอะไรแค่หันถามควานว่ามีอะไรหรอนมก็หลุด
ฮะ
ช้างก็เหนื่อยอีก
ฮะ
หรืออย่างผมพูดมากนะก็จะพูดตรงนี้เขาก็จำได้
<laughs> ฮะ อ่ะนี่ครับ ก็ใครที่อยากเตรียมผลหมากรากไม้ก็เตรียมมาได้ครับตามที่หาได้เนาะ ถ้าเวลามาเยี่ยมนะครับน้องแฝดนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ แต่หัวปีก็ยังต้องการอยู่เพราะหัวปีก็ถือว่า เวลาน้องนะอ่าเวลาพังจามจุรีได้ทานก็จะช่วยเร่งน้ำนมให้ให้น้องเนาะได้ทานกัน
อืม
ดีครับเช้านี้ก็มาทันตอนเวลา น้องทานนมพอดีเลยน้องดื่มนมพอดีเลยฮะ เนี่ยฮะตอนนี้ก็ประคับประคองเนาะ ทำบันไดทำที่เดินขึ้นนะเพราะว่า น้องแฝดยังตัวเล็กอยู่นะครับเอื้อมไปถึงไม่ถึงเต้านมแม่นะ อ่าอิ่มแล้วก็หลับตาเลยครับ นะก็ ช้างน้อยได้ทุกทุกรูปแบบนะครับนอนก็ได้นะครับยืนนอนก็ได้นะ นะ แล้วก็ เวลานอนเนาะ เวลาเขานอนนะครับ อ่า ทางควานก็จะเอาอ่า ฟางคลุมไว้นะครับเพื่อป้องกันแมลงแมลงวันต่างๆเข้าไปตอมตาน้องเนาะ อาจจะทำให้ตาน้องอักเสบได้นะครับ ก็ ต้องเอาฟางไปคลุมไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวน้องหายใจไม่ออกครับงวงน้องอยู่ข้างนอกนะน้องจะหายใจทางงวงเนาะ นะครับก็จะนอนกันแมลงไปตอมตาตอมปากอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาน้องนอนนะครับ ก็ป้องกัน ไม่ให้แมลงมารบกวนนะครับนะแต่ส่วนมากอ่าควานก็จะเอาเอาแค่ฟางไปคลุมไว้ตรงตรงบริเวณหัวเท่านั้นเอง นะครับตรงบริเวณหัวท่านเอง เพื่อป้องกันเนาะ นี่ฮะ ก็คุมหัวไว้นะครับ อ่าเชือกพี่เนี่ยหลับแล้วแฝดแฝดเชือกพี่หลับแล้วนะฮะตอนนี้ เมื่อกี้เห็นฟุบอยู่นะฮะ กล้องเราส่องไปเมื่อกี้ ตอนนี้ นะนอนตะแคงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าแม่ กำลังปลุกนะ เพราะว่าเออ เห็นลูกนอนแม่ก็ นะด้วยสัญชาตญาณครับ อ่า นะกลัวแบบลูกมีอันตรายหรือว่าเออมีสัตว์นักล่าต่างๆสมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นเนาะถ้าอยู่ในป่า ที่มีเสือมีสิงห์ต่างๆมา ก็จะให้ลูกตื่นตัวอยู่เสมอนะครับ นะให้ระวังอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ด้วยความธรรมชาติของเขานะนี่ได้ คำพูดนะจากเฮียนะครับเจ้าของเนาะเล่าให้ฟัง ก็จะพยายามปลุกให้ลูกให้ลูกตื่นตลอดนะครับ จะไม่ให้หลับนะ ให้ตื่นตัวตลอดให้ระวังภัยประมาณเนี้ย อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศแล้วก็คลิปแรกเช้านี้ครับติดตามข่าว น้องช้างแฝดนะครับอีกหนึ่งวันวันนี้วันที่สิบสามมิถุนายนสองห้าหกครับ ที่ปางช้างนะครับอยุธยา